โซเชียลมีเดียหลังจากเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควรนะครับรถ Fortuner คันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาในปั๊มน้ำมันแล้วไปจอดบริเวณที่คนพิการ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอลงจากรถมา2คนนะฮะเป็นคู่สามีภรรยาเนี่ยสภาพปกติครบ32ถ้วน
อืม
ไม่ได้มีอะไรที่ดูบกพร่องไม่ได้ดูท้องด้วยนะฮะไม่ใช่คนท้องนะครับประเด็นคือว่าคุณผู้ชมครับมีคนเห็นว่าในรถ
ค่ะ
Fortuner เนี่ยมันมีชุดสีกากีอยู่
อา
คนเลยยิ่งแหมสวดหนักกว่าเดิมอีกนะฮะเดี๋ยวให้ชมคลิปนี้ดูก่อนนะฮะต้นเรื่องครับ
ถ่ายเขาจอดที่ตรงคนพิ ถ่ายเขาจอดที่ตรงคนพิการแต่ว่าเขาไม่พิการ พิการทางจิต เห็นไหมเห็นไหมพิการไหมไม่พิการนะมีชุดสีกากีอยู่ข้างหลัง
เขาก็มองกันทั้งนั้นแหละ คนที่อยู่ตรงห้องน้ำก็มอง คนไทยเนาะ บางคนนะ ไม่เห็นรู้สึกรู้ร้อนอะไร
คนดีๆเขาก็มี
หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือจะมีผู้พิการอยู่ในรถแต่ไม่ได้ลง
นั่งอยู่ข้างในหรือเปล่าหรือยังไง
หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้ลงก็เท่ากับว่าไม่ได้ใช้บริการห้องน้ำใช่ไหม
คือตรงนี้เป็นหน้าห้องน้ำก็จะมีบล็อกที่จอดของผู้พิการโดยเฉพาะเพื่อให้ลงแล้วก็จะมีทางลาดสำหรับรถเข็นขึ้นง่ายๆ
ครับ ก็วิจารณ์กันขรมอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับปั๊มนี้ปั๊มน้ำมันในพื้นที่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับภาพนี้ถ่ายเมื่อ3
เอ่อ
เมษายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้อันนี้บรรยากาศล่าสุดไม่มีคนไปจอดแล้วนะที่คนพิการนะฮะ
ค่ะ
มีประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการปั๊มน้ำมันนะฮะเขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแหละเขาก็บอกว่าในมุมเขาเนี่ยคือการที่ไปจอดที่คนพิการแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะฮะเขามองว่ามันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ อืม
ประชาชนที่มาใช้บริการเขามองว่ามันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว คนที่ไปจอดเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้มีความพิการควรจะขับรถวนหาที่จอดจุดอื่นๆดีกว่าอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องการสงวนสิทธิ์ให้คนพิการและก็คนท้อง
ค่ะ
เนี่ยฟังดูหน่อยนะชาวบ้านนะครับ
ที่ตรงคนพิการแต่ว่า
พื้นที่ตรงนั้นเราต้องรู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้ป่วย เราไม่ได้พิการเราไม่เหมาะสมที่จะไปใช้พื้นที่ตรงนั้นครับ ไม่ว่าตามห้างพื้นที่ของคนท้องที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้อะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันต้องให้ความสำคัญตรงนี้ครับเรา ต้องให้ความสำคัญถ้าคนที่เขาอยากจะใช้บริการจริง ๆ ที่เขาฉุกเฉินที่เขาป่วยจริง ๆ นาทีตรงนั้นแล้วเขาไม่ทันแล้ว มันก็
แล้วภาพเหตุการณ์ที่มีการลง
จะเกิดปัญหา มันไม่สมควรที่เราจะไปทำแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราควรที่รู้อยู่แก่ใจเราเองว่าเราไม่ได้ป่วย เราก็ควรที่จะ เดินได้ครับ เราเดินได้ <laughs> เราก็ควรที่จะไปจอดในที่ที่ถูกต้องครับ เขาก็
แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านแล้วกันนะฮะแต่ว่าในมุมมองของคนที่ถ่ายคลิปเขาก็มองว่าเขาไม่ได้เห็นผู้พิการ
ทำสัญลักษณ์ให้ไว้ชัดเจนนะครับว่าสำหรับคนพิการแล้วเราจะไปใช้
นะแล้วแต่ละคนที่ลง
อืม
พื้นที่ตรงนั้นโดยที่เราไม่ได้
มาก็เป็นคู่สามีภรรยาที่ดูแล้วก็สมบูรณ์ดีนะครับก็เลยเอาไปโพสต์ลง
แม้ว่าตรงนั้นมันจะโล่งหมดก็ตามก็ควรจะต้องไปจอดในช่องของคนปกติ
ปกติ
อาและ
วนสักนิดหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้
เดินไกลนิดหนึ่งไม่เป็นไรเราเดินได้อย่างนี้นะคะคือทำให้เป็นนิสัยไว้เขามองอย่างงี้
ครับ